อ้าว เป็นไรอ่ะ ดูไม่ได้เลย เป็นไรเนี่ย เอ้า อ๋อ จำได้ว่าที่กล่องเขามีเบอร์ฮอตไลน์นี่ แต่ว่ามันดึกแล้วนะ จะโทรได้เปล่าอ่ะ เดี๋ยวไปดูกล่องก่อน มีฮอตไลน์ยี่สิบสี่ชั่วโมง ลองโทรดีกว่า ศูนย์สอง สี่หนึ่งเก้า ศูนย์ห้าห้าห้า
King I.T. สวัสดีค่ะ
เราไปมากๆเลยค่ะพี่ สวัสดีค่ะ Router เป็นไรไม่รู้เล่นไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ทราบว่าลูกค้าใช้อุปกรณ์รุ่นไหนอยู่คะ
ดูตรงไหนอะคะ
ลูกค้าลองดูชื่อรุ่นที่หน้ากล่องหรือด้านหลังตัวอุปกรณ์นะคะ
รุ่น เอ สามศูนย์ศูนย์สอง อาร์ ยู ค่ะ
ที่ตัวอุปกรณ์มีไฟขึ้นอยู่ไหมคะ
มีไฟขึ้นอยู่ค่ะ
ไม่ทราบว่าลูกค้าเชื่อมต่อผ่านสายแลนหรือ Wi-Fi คะ
Wi-Fi ค่ะ
ลูกค้าใช้อุปกรณ์อะไรเชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่คะ
ใช้โน้ตบุ๊กดูซีรีส์อะค่ะ
ไม่ทราบว่าอาการเป็นยังไงคะ
ดูอยู่แล้วก็ดูไม่ได้ค่ะ เข้าเว็บอะไรก็ไม่ได้เลยอะค่ะ
งั้นลูกค้าลองปิดเปิดเครื่องดูก่อนนะคะ
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ ลูกค้าลองใช้งานดูก่อนนะคะว่าเล่นได้หรือยัง
เล่นได้แล้วค่ะพี่
เล่นได้แล้วนะคะ
ดึกแล้วยังโทรมาสอบถามได้ แถมยังเป็นภาษาไทยอีกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ ลูกค้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีค่ะ
King I.T. ยินดีให้บริการ หากติดปัญหาสามารถโทรสอบถาม Call Center Hotline ภาษาไทยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์สอง สี่หนึ่งเก้า ศูนย์ห้าห้าห้า ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช KING I.T ดอท Network หรือแอดไลน์มาที่ แอทไซน์ KING I.T และเช่นเคยค่ะ สินค้ารับประกันตัวจริงต้อง วอยคิง เท่านั้น สวัสดีค่ะ